ขออนุญาตไปดูโซนนู้นนิดนึงได้ไหมฮะ
มันค่อยๆเก็บ เฮ้ย
ได้ครับ
โซนนี้ก็สวย
โซนนู้นก็สวย
อันนี้ก็จะเป็นโซน high ceiling แบบที่มีความโบราณ
ของเดิมนะ
ของเดิมก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าทรงเรือเนาะสมัยก่อน
โอ้โห
ทรงเรือ
เหมือนท้องเรือเป็นทรงจั่ว
เป็นไอ้นี่ค่ะ
ก็จะเป็นสักแล้วก็ไม้แดงที่เห็นได้ชัดที่สลับกันอยู่ส่วนตั่งเนี่ย
เดาว่า
จริงๆแล้วก็คือตั่งไทยแกะสลักไทยนี่แหละก็คือตั่งไม้สักทองก็ของ
ครับ
ต่างสีไม้ธรรมดาที่เป็นแบบ
แม่ผมตั้งแต่ ผมยังตัวเท่าโพเขาเรียกว่าเป็น memory เป็นความทรงจำของ
คือตอนแรก
อ๋อหมายความว่าคุณเห็นตั่งนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วของแม่
คุณแม่ ใช่
ใช่
อันนี้ก็เก๋นะอันนี้ก็เก๋นะโต๊ะกินข้าวพี่
อะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบ
โอ้นี่คุณดูก่อนครับไม้ชิ้นเดียวด้วย
ใช่ ไม้ชิ้นเดียว
เอ้ยเดี๋ยว ผมก่อนจะไปเรื่องโต๊ะนะขออนุญาตถามผมเห็นคุณสตาฟนกไว้สองตัวข้างด้านหน้าตัวหนึ่งอันนี้ทำไมเป็นนกอะไรฮะ
ครับ อันนี้ NC ครับก็
คุณชอบ
ชอบ
หรือว่าฮวงจุ้ยหรือไง
ไม่ฮะชอบ
ตอนเขาจีบกับแอนเนี่ย
ครับผม
บางคนเนี่ยเขาอาจจะใช้จดหมาย แต่อันนี้เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เอาเหยี่ยวส่ง
ใช้นกอินทรี
วิลลี่อีกแล้ว สักเรื่องดิ
แอนชอบอะไรบ้างในห้องนี้
ในห้องเนี้ย
ชอบของเก่าที่มีอยู่แล้วแล้วก็ชอบอันนี้ค่ะเพราะว่า
อันนี้ของคุณ
ไม่ใช่แฟนคลับซื้อมาให้ไงไม่เสีย
โอ้ยดี
ฮะอ๋อเหรอ
ใช่
ไม่เสียตังค์โอ้ยเรา
เฮ้ยอันนี้ดี
ไม่น่าถึงรวยเอารวยเอาคนเนี้ย
แฟนคลับ
เป็นแฟนคลับที่สนิทกัน
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องเรียกเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่เรียกแฟนคลับแล้วเรียก
ใช่ค่ะ
เพื่อน
เหมือนหนึ่งในครอบครัวหนึ่งใน
อ่
ใช่
ครอบครัว
า
ประมาณแบบ
โต๊ะเนี่ยต้องบอกว่าไปเดินเลือกกันแบบเยอะมาก
ใช่ซึ่งเราก็ไปดูของเราอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากเลยแล้วก็พอแอ
ขออนุญาตลองนั่งนะลอง
ครับได้เลยครับ
นเห็นราคาแล้วแอนก็จะบอกว่าเอาไว้ก่อน
เออเพราะจริงๆแล้วราคาแพงนะโต๊ะพวกอย่างเงี้ย
จนแฟนคลับส่งมาให้เราก็เลยโอเค
แล้วไซส์มันพอดีกับห้องเลย
กิน
พอดีพอดีใช่
นะ
เนาะไปห้องไหนอีกเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอา
อ่ะ
ผมได้ยินว่า
บ้านเขาใหญ่มาก
ครับ
บ้านคุณมี red bar มันคืออะไรอ่ะ
Red Bar เดี๋ยวไปดู
ไป
ปา
red bar
คุณหาเรื่องให้ผมโดนเมียผม
เป็นโอ้ยนี่สวย
อันนี้ก็ลิงก์ต่อมาจาก ห้องจั่วเมื่อกี้ ก็เป็น corridor walkway ซึ่งอันนี้ก็มาของเดิมครับ
อ่า
อันนี้ก็รื้อหมดทุกชิ้นทุกอย่างมา
อ่ามาประกอบใหม่
รื้อออกหมดทำใหม่หมด
ไมาตอนแรกก็มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มาอยู่แล้วอันนี้ของเดิมหมดเลยพี่แล้วผมก็
สวยมากสวยมาก
อ๋อ
ต้องการทำกลับให้เป็นเหมือนเดิมให้
อ่า
อันนี้ต้องของแอนไหม
ใช่
อ๋ออันนี้นี่ก็แอบไปซื้อแบบไปด้วยความที่เหมือนแบบพอไปถึงแล้วเขาค
อันนี้องค์พระสุรสวตีเป็นเรซินกับหินอ่อน
งไปต้องมนอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วก็เลยแบบว่า
ใช่ใช่
เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็งานของอินเดียครับ
ที่ไหนฮะงานที่ไหนนะอินเดีย
ใช่แต่ว่ามาอยู่ที่เมืองไทยได้จากที่เชียงใหม่ครับ
เดียด้านนอก
นี่คือของโบราณนะเนี่ยใช่
สวย
ใช่
ไหม
ใช่ครับใช่ทุกห้องก็ถ้าเกิดเดินมามันก็จะ
ค่ะ
โอ้โห
มีบานเฟียมอย่างนี้
อ่าแบ่ง
เฮ้ยแต่อันนี้
ใช่
แยกห้อง
ใช่
โซนนี้อบอุ่นโซนนี้อบอุ่น
ใช่นี่จะเป็น Family Room ละ
อ่า
ก็คือจะเป็นโซนที่แบบว่าเอกเขนกนั่งเล่นอะไร
อ๋อ
ใช้เวลา
สวัสดีสวัสดีแม่
กันไป
ครอบครัว
ก่อน
ใช่
กัน
แม่ก่อน
ฮะอันนี้คุณแม่ก็มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ครับเพราะว่าคุณแม่ก็ชอบสังสรรค์อยู่แล้วก็ให้มาอยู่ด้วยตรงนี้ก็เลย <laughs> ก็เป็นรูปของครอบครัว ของผมแอนกับโพตอนที่แบบทริปตอนที่พาโพเข้าไปตอนเด็กก็เลยบอกว่าติดเอาไว้เพื่อให้เขาถามว่าไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยครับจาก
โพนี่
อะไรสักที่หนึ่ง
เหมือนเขามากไหม
มากค่ะ
ตอนเด็กเนาะ
เหมือนเนาะ
เหมือนเนอะ
เหมือนมากค่ะ
เหมือนอะเหมือนมากเลยอ่ะดูรูปอะไร
เหมือนทั้งนิสัยทั้งหน้าตาทั้งทุกอย่างนิสัยเขาเป็นคนที่แบบว่าแบบใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็เป็นคนแบบอ่อนไหวอ่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ใช่ไหมที่เราแบบว่าหลงเขาเลยใช่ไหมเพราะเขาใส่ใจรายละเอียดเราใช่ไหมใช่ไหมที่เราแบบดิ้นไม่ออกเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เห็นไหมอันนี้เห็นด้วยและอันนี้เห็นด้วย
นะ อันนี้ใช้
เก้าอี้เจ้าปัญหา
เออเก้าอี้เจ้าปัญหาครับผม
ทำไมอ่ะ
คุณแอนเขาไม่ พอใจเก้าอี้นวดตัวนี้มากนะ
คนติดเก้าอี้นวดก็คือแบบว่าเวลามาก็คือแบบว่าจะนวดพัก
แล้วก็จะชอบงีบไปตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ก็คือก็
คือด้วยความที่ว่าเราอ่ะคือด้วยความที่บ้านใหญ่แล้วเป็นป่าเยอะก็คือจะมียุงเยอะในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงย้ำเขาทุกวันว่า ห้ามนอนข้างล่างนะ
คือบางทีมันก็มีบ้างที่คนเราแบบเหนื่อยแล้วแบบอยากสบายตัวเองแล้วมันก็ไม่ค่อยถึงเตียงเท่าไหร่
เขาก็จะหลับไปพร้อมแก้วใบหนึ่ง
แต่ว่าพอเก้าอี้นวดเนี่ยมันเริ่มทำงานอ่ะมันจะไปโดยไม่รู้ตัว
ใช่ตอนนี้เห็นเก้าอี้นวดแล้วอยากนั่งนวดเลยปวดขาเดินบ้านคุณกว้างขวางมากเลย
ได้ไป
ไปไหน
ขอลองเทสก่อน
ตีท้ายครัว